วางด้านข้างทั้งสองข้างทั้งสามข้างและ ทั้งเมื่อวางแล้วกรุณาเปิดทางให้กับ ท่านอื่นด้วยนะครับท่านอื่นด้วย นะครับ ขอความกรุณานะครับเปิดทางให้ ท่านอื่นๆด้วยนะครับในการดอกวางไม้จิกไม้จันดอกที่บริเวณนี้นะครับทุกท่าน คณะกรรมการจะนำ ไม้ ดอกไม้จันทร์ไม้จิกที่ท่านได้วางตามจุดที่กำหนด ขึ้นมาเพื่อที่จะประกอบพิธีประชุมเพลิงในลำดับต่อไปด้วยทุกๆท่านครับ เรียบร้อยดีครับขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง
เอาใช้ไมโครโฟนไปเรื่อยๆขอความร่วมมือไปเรื่อยๆ
ขอความร่วมมือนะครับ ท่านที่ วางแล้ว จริงๆแล้วก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับท่าน ท่านผู้ว่าการจังหวัดครับ service แล้วเรียบร้อยดีครับขอต้องขอขอบพระคุณทางด้านนี้เยอะเนื่องจากจำนวนมาก ครับ